มันไม่ค่อยกัด ไม่โดนไม่โดนไม่โดน พุ่งกัดข้าง ไม่โดนแล้วก็ไม่ซ้ำด้วย หายเลย โดน ไม่โดน โดนใกล้ๆโอ้โหมืดแล้ว โดนก็ผมเป็นชะโดแว้นนะครับ <laughs> มืดเลย ก็ วันนี้ก็ใช้คันไอ้นี่นะครับ คันยักษ์ทองครับ อุ้ยหลุดเลย คันยักษ์ทองเวท87นะครับเป็นเวทนี้เป็นงานปลาช่อนนะครับแล้วก็รอกก็ใช้เป็นของคู่กันครับรอกทศกัณฐ์ครับผมก็เอามาเทสดูครับ <laughs> มืดเลย ก็เตะแก้คันครับผม ชะโดแว้น เนี่ย <laughs> มันแว้นเลย ถ้าเตะแก้คันเข้าไปมาตามมากัดใกล้ๆเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับทั้งรอกทั้งคันเลยแล้วก็เหยื่อด้วย <laughs> ของมันต้องใช้นะครับหน้านี้ก็ตีชะโดน้ำลงแล้วโอเคครับผม ชอบมากครับเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวเดี๋ยวจะปล่อยมัน ไม่เอาแว้นเกินมันต้องตัวใหญ่กว่านี้ <laughs> ไป นี่จิบน้ำด้วย โอเคครับผม สุดยอดมากครับ